นะครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับผม COP ICON อีกเช่นเดิมนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะสำหรับช่องของผมนะครับที่ผมผ่านครบทุกกฎของ YouTube เรียบร้อยแล้วคือจริงๆผ่านไปเมื่อคืนแล้วนะก็จริงๆเนี่ยผ่านเวลาในการรับชมเนี่ยผ่านไปแล้วนะประมาณ 3-4 วัน ที่แล้วนะเพิ่งจะมาผ่านผู้ติดตามเมื่อคืนนี้นะครับผมก็คือวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ ติดตามกันมานะผมตั้งแต่หลัก10จนถึงหลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับผมก็แต่ก่อนผมหวังไว้แค่ผู้ติดตามเพิ่มแค่วันละ1คนก็พอใจแล้วนะครับผมหรืออาทิตย์ละ1คนก็ได้นะไม่ได้หวังมากนะผมทำแค่พอแบบไม่ลำบากมากอะ่ะก็คือว่างตอนไหนก็ทำนะซับที่เพิ่มมากจริงๆอ่ะก็คือคลิปที่ผมสอนวิธีการเปลี่ยนเสียงในเกมนะครับผมที่ผมได้อัดไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะผมไม่ก็2เดือนที่แล้วนะ100,000 วิวแล้วนะครับผมก็มันก็เลย ขึ้นไวเพราะคลิปนั้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูหลังบ้านกันก่อนนะนี่ตอนนี้เนี่ยผู้ติดตามปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 1,009 คนนะครับผมคือจริงๆผมทำมานานแล้วนะช่อง YouTube เนี่ยตั้งแต่ม.2 นะแต่คือตอนนั้นคือทำแบบตั้งใจทำนะแต่คือทำไม่ต่อเนื่องก็ไม่มีคนดูนะ จนมาถึงคลิปโพโค่นะก็เริ่มมีคน sub แบบจริงๆนะครับที่พาผมมา1,000 sub นี่ก็จะเป็นคลิปพวกโพโค่นี่แหละครับแล้วก็ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนเสียงในเกมนะครับผม คือคลิปนั้นแสนวิวก็เพิ่ม sub ให้ผมประมาณ 300-400 subscribe เลยนะครับผมคลิปนี้ ก็คือจริงๆเนี่ย ผมดีใจไว้ล่วงหน้านานแล้วนะครับผมก็เลยคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดีใจอะไรมากนะเพราะว่าคือดีใจไว้ก่อนแล้วคือผมเนี่ย ก่อนนอนผมดูทุกคืนทุกวันนะผมวันหนึ่งดูประมาณ5รอบ10รอบนะครับผมดูการพัฒนาของช่องตัวเองนะก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะดูตลอดนะว่าตอนนี้มันกี่ซับแล้วกี่ชั่วโมงการรับชมแล้วนะ พอผ่านปุ๊บก็ <laughs> นะครับผมมันก็เลยแบบ มันดีใจตั้งแต่ตอนที่เห็นว่ามันใกล้จะ ผ่านแล้วนะครับผมพอผ่านมาก็เลยแบบ มันก็เลยไม่ได้ดีใจมากเลยนะ เราก็จะมาลงทะเบียนกันเลยนะครับผมนี่ก็ เติบโตไปกับ YouTube นี่ partner ของเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการว่าผ่านกฎทุกอย่างแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงต่อนะครับผมโอเคผ่านกฎทุกอย่างแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับใครยังไม่เป็นหน้าตาอย่างนี้ก็สู้ๆนะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะมันเป็นหน้าตาอย่างนี้แล้วก็กดเข้าร่วมเลยครับ นี่มีทั้งหมด3ขั้นตอนนะครับผม นี่การสร้างรายได้นะครับผมของช่องมีทั้งหมด3ขั้นตอน ขั้นตอนที่1ก็อ่านเป็นการอ่านข้อกำหนดของโปรแกรม partner นะครับผมก็คือเราอ่านอย่างเดียวแล้วก็ไปติ๊กอะไรบางอย่างนะครับผมอย่างที่2ก็คือ ลงชื่อสมัคร Google AdSense นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการที่เราแบบ ลงชื่อที่อยู่แล้วก็ เลขเขาเรียกว่าอะไรเลขบัญชีของเรานะครับผมให้ Google ได้โอน เงินมาบัญชีของเราได้นะครับผมแต่ก็ยังจะไม่ได้เงินนะก็คือต้องรอ จดหมายจาก Google AdSense อีกทีนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่กว่าผมจะได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคือผ่านแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับผมอย่างที่3ก็คือรับการตรวจสอบนะครับผมอันนี้คือเราไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปทำอะไรมาเลยนะครับผมขั้นตอนที่3ก็คือรออย่างเดียวรอเวลา รออย่างเดียวนะสรุปก็คือถ้าให้ทำจริงๆเนี่ยก็มีแค่2ขั้นตอนนะครับผมขั้นตอนที่3รออย่างเดียวโอเคนะครับผมก็เขาบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะส่งอีเมล เพื่อแจ้งคำตัดสินให้คุณได้ทราบภายใน1เดือนนะครับผมขั้นตอนนี้จะดำเนินการโดยอัตโนมัติหลังคุณทำ2ข้อเสร็จสมบูรณ์ก็คือหลังจากที่ผมทำ2ข้อเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็อันนี้จะทำอัตโนมัติของเขาเองนะครับผมก็รอประมาณ1เดือนนะครับผม บางคนก็บอก1อาทิตย์บางคนก็บอกอะไรเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ช่องเราว่ามันจะผิดกฎ YouTube อะไร มากไหมนะครับผมถ้า เรามีติดลิขสิทธิ์อะไรเนี่ยอันนี้ก็อาจจะตรวจสอบนานหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำข้อที่1กันเลยนะผมคือผมเนี่ยผมเก็บไว้เพื่อมาอัดคลิป พร้อมๆกับทุกคนเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย ก็คือเมื่อคืนผ่านกฎแล้วแต่ก็ไม่ได้กดเข้ามาทำอะไรเลยนะผมก็คือผ่านกฎแล้วก็โอเค รู้ว่าผ่านกฎแล้วก็นอนตายตาหลับฝันดีนะครับรอตื่นเช้ามาทำพร้อมกันทีเดียวมันจะได้แบบ สดๆนะผมโอเคผมจะกด เริ่มต้นเลยนะนี่มันก็จะมีให้อ่านนะครับผม แต่ผมว่าผมน่าจะไม่อ่านตอนนี้ครับผมแล้วก็ ให้เรากดยอมรับนะครับผมยอมรับข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube นี่ ผมก็กดไปนะผมเดี๋ยวผมจะขอแคปหน้าจอไว้อ่านทีหลังแล้วกันนะครับผม โอเคครบ <laughs> เดี๋ยวเราจะกดยอมรับเลยนะครับผมยอมรับข้อกำหนด ปั๊ม รอสักครู่นะครับผมก็ ไม่คิดว่ามันจะ ได้มาทำวันนี้นะครับผมคิดว่าอีกนานนะกว่าจะได้นะแต่อยู่ดีๆมันก็มา ปุ๊บมาปุ๊บมา อันนี้เลยนะครับอ้าว อ๋อคือผมได้ ลงชื่อสมัครกับ Google AdSense ไปแล้วเหรอเนี่ย จำไม่ได้นะครับผม คุณลิงก์บัญชี AdSense สำเร็จแล้วอ้าว คือผมไปลงไว้ตอนไหนไม่รู้นะ นะ <laughs> ครับผมอันนี้สำหรับของผมนะก็คือทำอันแรกก็เสร็จเลยนะครับผม อยู่ดีก็เสร็จเลยเสร็จแบบงงๆนะ อยู่ดีอันที่2ก็สมบูรณ์ ผมก็จำไม่ได้ว่าผมไปลง Google AdSense ไว้ตอนไหนนะ แต่ก็คล้ายๆว่าลงไว้แล้วแหละแต่นั้นจะเป็นแบบ แนวออกเกี่ยวกับความปลอดภัยอะไรสักอย่างนี่แหละไม่รู้นะแต่ อันนี้ไม่รู้นะ อ้าวเสร็จแล้วเนี่ยจะได้เงินไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเขาบอกว่าเสร็จสมบูรณ์ก็เสร็จสมบูรณ์นะไม่เถียง แล้วมันกดเข้าไปดูได้ไหมเนี่ย ก็คือกดเข้าไปไม่ได้นะผม เสร็จยังไงก็เสร็จอย่างนั้นเลยนะ โอเคนะผมก็อันนี้ของผมก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะผมเหลือแค่รอเกิดได้แล้วผมก็จะ มาทำคลิปอีกทีนะครับผมโอเคนะ ก็สำหรับการ ผ่านกฎ YouTube แล้วเนี่ย ก็มาทำแค่นี้นะครับผมแล้วก็แค่รอแล้วก็เหลือแค่รอจดหมายของ Google AdSense มานะครับผมตั้งแต่เรื่องแรกที่ผมทำ YouTube นะครับผมก็ คลิปแรกที่ผมทำเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับเกมนะครับผมในสมัยก่อนนั้นในสมัยตอนผมม.2 ตอนนั้นเนี่ยคือผม ยังไม่มี เน็ตเลยนะครับผม ตอนนั้นคือผมเนี่ยยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยนะครับผมคืออินเทอร์เน็ตเนี่ยยังไม่ใช่รายเดือนไง ก็คือแต่ก่อนก็เติมเน็ต วันละ9บาทวันละ9บาทอะไรเงี้ยนานๆเติมทีแต่หมู่บ้านผมจะมีวัดที่เขามี Wi-Fi อยู่นะครับก็จะมี กล่อง Wi-Fi อยู่ที่วัดนะครับผมเป็นที่สาธารณะนะครับผมใช้ฟรีนะครับเวลาผมอัดเนี่ยผมอัดคลิปอัดอะไรเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ ตัดตอนกลางคืนนะผมแล้วไปโรงเรียนกลับบ้านมาก็ไปที่วัดนะผมเพื่อไปลงคลิปก็ทำอย่างนั้นนะประมาณ เป็นอาทิตย์นานมากนะครับผมกว่าจะได้ลงคลิปทีนะ ก็พอเริ่มมีเน็ตเนี่ยผมก็เริ่ม ทำคลิปแบบบ่อยขึ้นนะครับผมเริ่มตัดคลิปแบบไม่ต้องง้อวัดแล้วนะครับผมก็ใช้ในการแบบตัดแล้วก็ลงคลิปตอนกลางคืนนะครับผมตอนที่ผมไม่ได้เล่นเน็ตไม่ได้เล่นอะไรแล้วนะครับผมก็ที่ทุกคนบอกว่าเอ้ยลงคลิปดึกจังอะไรนั่นเนี่ยก็คือ ผมไม่ได้ ตื่นแล้วลงตอนนั้นนะครับผมก็คือ ผมเนี่ยหลับไปแล้วนะผมแล้วคลิปเพิ่งมาลงนะคือจริงๆผมไม่ได้นอนดึกขนาดนั้นนะผมนั่นแหละก็คือผมตัดคลิปเสร็จปุ๊บนะผมก่อนนอนผมก็กดลงคลิปนะครับผมปล่อยให้โทรศัพท์มันไหลตายมันทำงานของมันไปนะผมส่วนผมก็ไหลตายไปนะแล้วก็ตอนเช้าก็ตื่นมานะไม่ไหลตายจริงนะนั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละจนถึงวันนี้นะคือจริงๆเนี่ย ซับผมมัน ก็ขึ้นไวเกินกว่าคิดไว้นะผมคือผมคิดว่ามันน่าจะ ช้ากว่านี้นะเพราะว่าช่องผมเนี่ยมันช้ามานานแล้วช่องอื่นแบบ5เดือน6เดือนเนี่ย ได้แล้วนะ ของผมเนี่ยทำมา2ปีนะ กว่าจะได้นะผมแต่ไม่เป็นไรนะคือผม ทำผมไม่ได้หวังนิดๆนะผมทำเพราะผมเชื่อนะว่าแบบทำไปทำไปเหอะลงไปเหอะยังไงมันก็ได้แน่นอนนะสักวันมันก็ได้แน่นอนคือผมไม่ได้หวังว่ามันวันนี้มันต้องได้พรุ่งนี้มันต้องได้นะคือผม คิดว่ายังไงมันก็ต้องได้แค่ทำไปก่อนนะยังไงมันก็ได้ ไม่ช้าก็เร็วยังไงมันก็ได้ก็เป็นจริงๆนะผม ก็น่าจะมาแค่นี้เนี่ยแหละผมคือไม่ได้จะมี <laughs> คอนเทนต์อะไรมา มากนะผมก็ มาบอกความรู้สึกล้วนๆเลย อยากจะฝากถึงทุกคนนะที่กำลังทำอยู่ถึงตอนนี้ก็ไม่ต้องหวังมากก็ได้นะผมแต่ให้เชื่อไว้ว่าทำไปเรื่อยๆยังไงมันสำเร็จแน่นอนนะทำแบบทำที่เราพอทำไหวนะเราว่างตอนไหนเราทำตอนนั้นเราทำแบบ อย่าฝืนตัวเองนะครับผมวันไหนที่ไม่มีอารมณ์ก็อย่าไปทำเลยนะเพราะว่าตอนนั้นเราทำฟรีนะขอแค่สม่ำเสมอนะผม สม่ำเสมอแล้วก็ มีความพยายามหน่อย อดทน เรื่องส่วนใหญ่ก็เป็นความอดทนนะครับผมอดทนหน่อยนะครับใครที่กำลังทำอยู่นะสู้ๆนะ มันทำได้แน่นอนมันทำได้แน่นอนบอกแค่นี้แหละ ถ้าทำเรื่อยๆมันทำได้แน่นอนครับผมก็พูดไม่ค่อยเป็นนั่นเรื่องแนวพวกนี้นะก็ขอบคุณอีกครั้งนะผมสำหรับคนที่กดติดตามช่องผมนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม จะพยายามทำคลิปที่ บางคลิปอาจจะมีประโยชน์หรือบางคลิปอาจจะ ได้ความบันเทิงแทนก็ แล้วแต่อารมณ์ของผมบางทีนะครับผมแต่ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามมานะผมตั้งแต่50 ซับกว่านะผมจำไม่ลืมเลยแต่ละคนอ่ะผมชื่อทุกคนที่พิมพ์มาผมก็ยังจำแบบไม่ได้จำชื่อแบบเด๊ะๆนะแต่คือยังจำหน้าจำตาช่องของแต่ละคนที่มาติดตามผมอยู่นะผม ก็ขอบคุณจริงๆนะทุกคนที่ ยังติดตามผมอยู่จนถึงตอนนี้นะก็ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะ ก็จะพยายามลงคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมยาวมาพอสมควรแล้วนะก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมใครที่ กำลังทำอยู่ก็สู้ๆนะมันทำได้แน่นอน